พี วี พี เหรอ โอ้แย่แล้ว
กูสู้ตัวยืนได้นะเว้ยกูมี skill burst เกาะ
รับตัวยืนเลย
กู burst เกาะตัวแบบแทงได้ที่เหลือมึงซัดเลย
ก็เบอร์ได้กูปวดอ่ะกูแพ้เพดัน <laughs> กูแพ้กูแพ้ทางตัวยืนป้อมกับตึกอ่ะ
ตัวตัวตั้งป้อม
มีตึกเยอะกูเล่นยากอะมีตึกเยอะมันเล่นยากนิดนึง
ได้ได้
เดี๋ยวเล่นสายบู๊อ่ะ
เป็นในนี้คือ โอเค
ไอ้เหี้ยเกลียดโหมดนี้ว่าสัตว์กูเล่นไม่ได้โอเคแพนเทอร์แม่งมาหากูเลยดีจริงๆคุณต้องการประกอบลองดาบ
สกายไรเดอร์ สกายไรเดอร์ก่อนจะแตก
ตัวยืนไหมมันมีตัวยืนไหม
มา
กำลังกำลังไล่สกายไรเดอร์
มามา มา
ก่อแตกแล้วสกายไรเดอร์เอ้าสวย
กูตัวแตกเอา
แพนเทอร์จะตาย
สวยสกายไรเดอร์
ตาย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 
ฟอลคอนฟอลคอนต่อ
ฟอลคอนยิงอยู่
กำลัง reload อยู่
แพนเทอร์จะตายเธอหายไหนวะเรียบร้อยแพนเทอร์ตาย
สกายไรเดอร์จะก่อจะแตกก่อแตกแล้วเอ้า
สกายไรเดอร์เราก็จะตายเหมือนกัน
ฟอลคอนฟอลคอนฟอลคอนพูดผิดพูดผิด
ไม่ว่างไล่ฮิวเพื่อนอยู่
กูฆ่าเองฟอลคอน
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวกูขอพักแป๊บนึงกูขอเติมน้ำมันแป๊บนึง
ฆ่าฟอลคอนละ
เฮ้ยนารุคามิ
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนช็อตไอ้เหี้ย
ตาย
อควาเรีย
ไหนใช่ไหมได้เดี๋ยวตามให้
กำลังไล่อยู่
มันนาหมดวะเตมินาหมด
ไม่เป็นไรกูไล่ข้ามอยู่สบายสบายเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
ฟอลคอนรู้น่าจะตาย
โดนตัวอะไรยิงวะ
ตาย
สวย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
แล้วลูมิเนสตอนนี้มี finish แล้วไงโอ้โหกูเอาเหี้ยกูกูมัวแต่ฟิน
เฮ้ยใครยิงกูวะ
สกายไรเดอร์ก่อแตกสกายไรเดอร์ก่อแตก
กูจะหลุดไอ้เหี้ย finish อย่างนานน่ะเหี้ยแต่กู
สกายไรเดอร์ก่อแตกสวย
โอเค
โลบโลบโลบ
ในที่สุดเกมมันก็มี finish ให้เล่น
อ้าวเดี๋ยวมันมีมานานแล้วนะ
อ๋อลูมิเนสไม่มีอ่ะโทษทีว่ะมันเพิ่งจะมีกูก็เลยเห่อ
ฮะ เอ้าเหรอ
อืม มีกูตัดไปลง TikTok ตั้งนานเลย มันไม่มี
เออประกายแสงสีทองแห่งคนนะฮะ
มาแพนเทอร์กูเอง
สกายไรเดอร์ทักทายครับผม
ศักดิ์ศรีของนักดาบ
ฟอลคอนแม่งลุมกูอยู่ตอนนี้
ไล่ฆ่าสกายไรเดอร์
โอ้โอ้
แย่ละ
โอ้
มันทำอะไรเราไม่ได้เลยเหรอวะทุกคนแม่งเลือดเต็มเกือบหมด
ไอ้กูเนี่ยจะตายก็มันลุมกูอยู่เนี่ยพวกมึงเลยเลือดเต็มเลยฮะพี่ อ้าวได้โปรด
มึงอยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหน
<laughs> ไม่โพลด
ไอ้อามันยืนมันลุมกูไงพวกมึงเลยเลือดเต็มไอ้ควาย
เนี่ยมึง มึงอยู่ไหนอะ
นี่กูมาแล้วกูมาหามึงแล้ว
กูยังไม่
สกายไรเดอร์จะตายขอบคุณครับ
ข้างๆมึงนะควาย
กูกูไล่ฆ่าคนอยู่
อ้าว
อ้าวกูตายอ่ะ
ตอนนี้โอ้โทษที
<laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยพวกมึงจะไม่เลือดเต็มได้ไงมันลากกูอยู่
ไอ้สัสกูว่าอยู่ใครยิงสกายไรเดอร์อยู่กับกูไอ้สัส
กูเนี่ยแหละ
ไอ้เหี้ย พวกมันทำอะไรเราไม่ได้เลย <laughs> ควย
ไปเปลี่ยนเป็นพวกมันทำอะไรมึง <laughs> มึงไม่ได้เลย
แม่งเหมือนกูเห็นอยู่สามตัวสี่ตัว
ไปดี
โอ้ยมันอะเหี้ยน้ำมันหมด
เฮ้ยเฮ้ย
ถูกไหม
นี่ไปเลยนะลูกคามิไอ้สัตว์
หลบหลบบินหลบเลย
พวกเหี้ยนี่เป็นบอทปะวะ
ไอ้เหี้ยกูจะหลุดเนี่ยพวกมันทำอะไรเราไม่ได้เลยเลือดเราไม่ลดเลยไอ้เหี้ยกูเลือดเหลือติ่งหมาไอ้ ไอ้สัตว์
เหี้ยกฎข้อแรกของการของการเล่นกับอาร์มคือบินใกล้ๆอาร์มไป
จะทำไงอะไอ้เหี้ยมึงไม่อยู่ในจอกู
เนี่ยกูแม่งโคตรเท่
ไอ้เหี้ยกูก็ไม่เห็นทีในจอกูไม่งั้นเนี่ยกูเห็นแต่ตัวแดงๆ
引け、すべてを守ってみせるよ。パイロット各位、搭乗を開始してください。
本作戦の目標はクラオブ陥没港でのデータ回収です。制限時間内にできるだけ多くのデータを回収してください。データが奪われないように確保したデータノードは必ず守り通してください。
ファルコン、発進します。
บ้านตัวเองอะ
เหี้ยด่านคู่บุญ
ฟอลคอนก็แตก
โอ้
เหมือนจะไม่ใช่แค่ฟาลคอนที่เกาะแตก <chuckles> เหี้ยเกาะกูก็ระเบิดไอ้สัสเร็วชิบหายโทษนะไอ้หนูเวลกินน่ะ
ล็อกเวลกินอยู่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาจากไหนเนี่ย
มันยังไม่ใช่ศัตรูของกู
ハリケーン、敵の火力を引きつける。
ไอ้เหี้ยยานบินไอ้เหี้ยนี่มันน่ารำคาญ
ฝันดีครับน้องใครรำคาญยานบินนะผมจะมาปัดเป่ามันเอง
ไอ้สกายไรเดอร์ก่อนจะแตกแล้วแตกแล้ว
กำกำลังกำลังไล่ฝันดีฝากจัดการพวกภาคพื้นด้วยลูมิเนะวะ
จะตายตัวหนึ่ง
ช่วยเอาลูมิเนะหน่อยลูมิเนะสู้กันสามวันก็ไม่จบช่วยกันเผาลูมิเนะ
ลูมิเน่ก่อนจะแตก ตาย
ตาย
ยึดบีแล้วยึดบีอยู่ยึดบีอยู่
สสไนเปอร์ใครอะ
ยึดบีอยู่ยึดบีอยู่ยึดบีอยู่เดี๋ยวไปยึดซีต่อ
ถึงซีแล้ว
สวยเดี๋ยวเคลียร์กลางสกายไรเดอร์ฟอลคอน
กูได้ซีแล้ว
ตาย
ฟอลคอนเลือดฟอลคอนเกาะครึ่งหนึ่งละ
กำลังไปฮิวอาควิล่า
ฟอลคอนจะตายเกาะจะหมดเกาะแตกอ้าวบินติดนี่ไอ้เฮียบินติดนี่
ไฮไรเดอร์
อุ้ยฟินิชไปได้เฮีย
ตายเฮ้ยของต้ามันน่ากลัวจังวะใช่ป่าวะเลเซอร์อะไรใช่ตัวต้าป่าวะ
ลาโมเนะ
ยึดซีอยู่ยึดซีอยู่ป่วนป่วนไปไหนล่อๆไปไหน
ทำอยู่มันจะตายแล้ว
ยึดซีละ หลอยซีได้ละสวย
ฝันดีครับน้อง
ฟอลคอนมาแล้วไงวะฟอลคอนแล้วไงวะสวยเพื่อนเอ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 โดนหลอยลูมิเน่จะตายตายกำลังไปช่วยใครวะโอทิชาก้า
อันนี้เขาบินติดบ่อยนะยังฮาเลยฝันดีครับน้องมึงไม่รอดแล้วล่ะ
ให้สอนบินไหมครับ ให้สอนบินไหมครับ <laughs> มันยิง ไปแล้ว
โอ้ยฮาเกิน
เฮ้ยไปไหนกันหมดอ่ะ
อยู่บีอยู่บีเคลียร์ตัวแท้งอยู่
ซีดิ
อยู่บีเคลียร์ตัวแท้งอยู่
สองตัว
ทราบรับทราบซี
กำลังไปช่วยอาเควล่า
ตามตามไปซี
สวย
อยู่ซีละซีมีตัว
ทีนี้หายย
ไปไหนละ
สู้กับคนตัวเท่ากันหน่อยน้อง
เอาเอาขังกูเหรอเฮ้ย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 ขังกูเหรอโอ้ยเฮ้ยขังขังเอาไงต่อไอ้เหี้ย
มันรู้เปล่าเนี่ยว่ากู
เอาขังกูแล้วไงอะ
ขอโทษว่าท้องฟ้านี้มันเป็นของพี่
เอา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 จะจับกูเหรอเอา เอายังไง เอาจะจับกูเหรอเอาเอายังไงเพื่อนอ่ะกูหนีนะไม่สู้
โถ่เอ้ย finish ไม่ได้ เซ็ง สวัสดีเวลกิน
ลูมิเนสปอดแตกปะ
ยากหน่อยอ่ะจะกินกูอะ
ตาย ซีกำลังไปช่วยซีกำลังไปช่วยซีอาร์ม
เออ เฮียเนี่ยมันหนึ่งหนึ่งอยู่
เมื่อกี้กูก็หนึ่งหนึ่งกับมันกูเพิ่งจะหนีมันมา สู้ไม่ไหวหนาเกิน
มันหนากว่าเมื่อก่อนเยอะ
ยึด ยึดซียึดซียึดซี ยึดซีอยู่ยึดซีอยู่ รอหน่อยรอหน่อย สวยเพื่อน
ตายแล้ว
เอเอเอโดนเอโดน
เฮ้ยเดี๋ยว
ขัดละกูขัดเออยู่
ขอ finish หน่อยขอ finish หน่อย โอ้ finish ไม่ทันอีกแล้วโอ้ เซ็งว่ะ ช่วยสกายสกายเรดเดอ
สกายไรเดอร์เหรอ
ร์
ยิงอยู่
เอ่อ กูกำลังจะฆ่ามัน
พอแตกแล้ว
ไปไหนหรอ
ตาย
โอ้โห มึงเป็นตัวอะไรวะ
แล้วยืนยิงเลยเฮียมึง ตัวมันแรงหนากว่าเมื่อก่อนเยอะเลยเนาะ
แล้วไงกูก็ยืนยิงมันเหมือนกัน
กูยืนอยู่ข้างหลังยิงแม่งเลย
เอ้าได้แค่นี้เองเหรอวะ กูยืนแบบประชิดหน้ามันเลยอะซูมเล็งจากภาคพื้น
เออมึงรู้ป่ะมันคือฝันร้ายตัวกูเลยนะเว้ย
ไอ้พวก
อืม เฮียกูไม่ทำ object อะไรเลยกูยืนยิงอย่างเดียว
アシスト戦果を確認。敵の撃墜を確
ファルコンに狙われたらもう逃げ場はありません。